สวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access คันที่เห็นเป็น BENZ W สองสองหนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นงานในส่วนของ repair ในส่วนของจอเรือนไมล์นะครับ แต่ฝั่งจอ multi ยังไม่มีการยังไม่ได้ทำ repair นะครับ อ่าจะมองอย่างนี้เหมือนปกติ ส่วนเรือนไมล์นี้ก็มองตรงกลางปกติ พอทำแล้วเป็นการ repair เรียบร้อยแล้ว อ่ะมาดูกัน อ่าผมจะถ่ายในลักษณะมุมมองประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ จะสังเกตว่าจอฝั่ง multi เริ่มเป็นฝ้าแล้ว องศาเริ่มผิดละ ก็คือเป็นการเสื่อมของตัวฟิล์มนะครับ อ่าเห็นไหมฝั่งของเรือนไมล์ยังมองเห็นใสอยู่ แต่ฝั่งตัวจอก็เป็นฝ้า อ่า โอเค แต่ปัญหาที่ผมพบณส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้นะครับ ที่ลูกค้าเข้ามากัน ไป repair จอกันมาแล้วนะครับ แต่มองไม่เห็นตัว อ่ามองไม่เห็นตัวหนังสือ อันนี้ผมดูแบบเดิมๆก่อน คือมุมมองคนนั่งอย่างเงี้ยต้องเห็นตัวหนังสือชัดเจน ทุกอย่างดูสว่างไปหมด แต่เห็นส่วนมากที่ไป repair กันมาก็จะเป็นลักษณะภาพมันจะมืด ถ้าเรามองในมุมมองที่ด้านข้างอย่างเงี้ย คือจะไม่เห็นตัวหนังสือเลย หรือบางทีเราต้องมองขึ้นอย่างนี้ถึงจะมองเห็นตัวหนังสือ อ่าสำหรับลูกคนที่ไป repair มาวิธีเช็คนะครับ ก็คือแนะนำว่าให้มอง ให้มองประมาณมุมที่อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทั้งสองฝั่งแล้วก็มองมุมมุมด้านล่าง มองมุมล่างแล้วก็มองมุมบน ต้องยังคงเห็นตัวหนังสือที่ชัดเจนอยู่ อ่ะเหมือนอันนี้อันนี้ repair มาแล้วอ่ะผมจะให้มองมุม อ่า ผมไปที่ประมาณอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเลยอ่ะขนานแทบจะขนานเลยกับจอเลย อ่ะก็ยังคงมองเห็น อันนี้คือ repair แบบถูกต้องนะครับ คือต้องมองเห็นทุกมุมนะครับ ประเภท repair มาแล้วมองเห็นแล้วลางๆนะครับ กลับไปแก้เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งลักไก่อีกแบบหนึ่งของการ repair จอแบบราคาถูกผมพูดอย่างนั้นเลยละกัน จอข้างหน้ามันเสื่อม แต่ด้านหลังเขาก็จะ repair ในส่วนของของฟิล์มด้านหน้า ด้านหลังมันทำยากกว่า เขาก็จะไม่ทำ หลังจาก repair มาแล้ว เราก็จะสังเกตอยู่ตรงกลางเนี่ยมันยังเป็นวง ข้างหน้าดูใสนะ แต่มองดีๆจะเป็นวงอยู่ข้างใน ในกรณีที่เขาทำแบบลักไก่ หน้าดูใส แต่เปิดติดมาปุ๊บยังเห็นเป็นวงลางๆอยู่ อันนั้นก็คืองานลักไก่ อ่า ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง